สวัสดีครับเพื่อนๆสหายนักโขกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอหมากรุกไทยช่วงนี้ก็ ช่วงหลังสงกรานต์เลยนะครับวันอาทิตย์นะฮะที่ 18 เมษายน <laughs> ก็อากาศร้อนมากเลยนะครับตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของโควิดก็ อย่างที่เราเห็นตามข่าวเนาะ วัน 1,500 คน 1,700 คนแล้วตอนนี้นะครับก็ เพื่อนๆที่ดูอยู่เดี๋ยวก็ต้อง save ตัวด้วยนะครับถ้าเล่นหมากรุกก็เล่นออนไลน์ไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปลงสนามหรือว่าอย่าเพิ่งไปสุมหัวนะครับผมอันตรายนะครับช่วงนี้ โอเค เหมือนเดิมครับวันนี้เป็นคลิป AI นะครับแล้วก็ฝั่งสีขาวเป็น AI ฝั่งสีดำเป็นผู้เล่น ฝั่ง POK นะครับก็ เป็นเกมที่ จะออกผลเป็นยังไงเรามาดูกันครับผมนะมาเริ่มเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นเสียเวลานะครับ AI สีขาวก็เดินก่อนนะครับผม ต้องขออภัยถ้ามือผมอาจจะไปบังหรืออะไรต่างๆนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็สถานที่ก็ค่อนข้างจำกัดด้วยนะครับผม ขึ้นมามาตรฐานครับขึ้นโคนมาตรฐานมา AI ก็เดิน ปกติเลยครับนี่ เพื่อนๆบอกขอให้โขกแรงๆหน่อยอยากฟังเสียง <laughs> กระดานนี้ผมก็ได้มาจากงานแข่งขันเลยนะครับเป็นกระดานชิงแชมป์ ขออภัยครับมือไปโดนเป็นกระดานที่แบบว่าชิงแชมป์ชิงชนะเลิศกันเสร็จกระดานหนึ่งอ่ะ แข่งเสร็จผมเอากลับบ้านเลย <laughs> โอเคถึงไหนแล้วเนี่ยตาต่อไปนะครับAI ก็ขึ้นเบี้ยนะครับดูทรงแบบนี้แล้วก็ น่าจะเป็นม้าโยงเนาะ นะครับ เบี้ยคู่ขึ้นไปผู้เล่น POK แบบนี้ครับนี่นะครับผู้เล่น POK ก็จะมาเป็นลักษณะ ม้าเทียม นะครับ ขึ้นไป ยันเบี้ยขึ้นมา AI ยังไม่เดินมาครับผมฝั่ง นู่นก็ม้าเทียมขึ้นมาแล้วครับรับเหนียวแน่นครับรู้แล้วครับว่าต้องเจอกับ AI นะครับAI เกมนี้เดินขุนก่อนเลย นะครับเราอาจจะไม่ค่อยเจอนะแต่นี้นะ AI เดินขุนไว เดินสองทีเลยครับขุน ยังไงเนี่ย นะครับผู้เล่น POK หุบเรือขึ้นมา AI ทิ่มริมขึ้นไปครับผมหุบเรือมาอีกนะครับหลังโคน นะครับกะว่าตีเส้นขุนเอาไว้นะฮะฝั่งนี้นะฮะ ล็อกคองขุนเอาไว้ ม้าขวาไปแล้วครับ ปูเบี้ยคู่ขึ้นมาครับขุนอยู่ฝั่งนี้ก็เลยผู้เล่น POK ก็เลยใช้เบี้ยฝั่งนี้นะครับกะทำลายหน้าบ้านนะครับ เอาโคนขึ้นไปรับ โคนมาอีกนะครับ AI ซัดไปเลยครับปูสาม ชวนทะเลาะกันกลางกระดานเลยครับไม่สนใจแล้วครับหน้าบงหน้าเบี้ยนะครับกินเข้ามาครับ นะครับ AI ก็มาตัดเข้าไปอ้าวเม็ดขาด ทำไงครับถอย กลับไปนะครับผม เรือ AI มาบ้างครับนี่ เดินเหมือนรอจังหวะนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ดูเรื่องแต้มการเดินเรือแบบนี้ผมว่าน่าจะยังไม่น่าจะมีอะไรเนาะ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนาะสำหรับเราเนาะแต่ AI อาจจะมีก็ได้นะใช่ไหมครับ โคนมาแล้วครับผู้เล่น POK ไล่ม้าขึ้นมาไม่ได้ที่อยู่ม้าต้องกลับ นะครับ <coughs> ปูเบี้ยขึ้นมาอีกครับนี่กะทำลายหน้าเบี้ยหน้าบ้านนะครับ AI กินออกไปเลยครับโอ้โหกลางกระดานเบี้ยหายหมดแล้วนะครับม้ามาแล้วครับผู้เล่น POK นะครับกินเข้าไป นะครับ เม็ดไล่ นะครับ AI ถอยกลับไปนะครับแล้วก็ ปู3เบี้ยริมกระดานขึ้นไปครับ AI ปูเหมือนกันครับเบี้ยคู่นะครับเป็นยังไงกันบ้างแล้วถึงตอนนี้แล้ว นะครับ AI ก็เดินโคนขึ้นมาเสริมนะครับ ขยับเม็ดขึ้นมา เอาละครับช่องเริ่มจะสะดวกแล้วนะครับ เรือ ของผู้เล่น POK นี่ก็มีเหมือนกันครับเรือนะครับไปกดดันขออภัยครับกระดานขยับ <laughs> กระดานช่วงนี้อาจจะเป็นกระดานที่เบานิดนึงนะครับแล้วก็เป็นกระดานที่ค่อนข้างจะ แบบมันยังไงแอ่นเป็นหลังเต่าด้วยอาจจะมีหมุนบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผม ม้าขยับมา มาทำไมแต้มนี้ ทิ่มเลยครับ ทิ่มแรกเลยครับ กินเข้ามา กินไล่โคนไปนะครับ AI ผู้เล่น POK ถอยโคนกลับไป ทีมเบียร์แรกเลยครับจังหวะนี้กินเข้ามานะครับกินเข้าไป ผู้เล่น POK จะยันไหมยันจริงๆครับ ยันจริงๆครับเรือออกครับ นะครับ AI ยึดครองเรือไว้นะครับ มากดเอาไว้ครับผู้เล่น POK กดขุนไว้หน่อยนะครับต้องถอยครับ AI ถอยมา <coughs> ม้ามาแล้วครับ ริมกระดานนะครับนี่จะมาลุกเหรอ นะครับเรามาดูกันต่อครับม้าไม่ให้ลุก ม้าไปเดินปิดไว้ครับแล้วก็จับกินเบี้ยริมด้วยนะครับ ผู้เล่น POK ก็เลยต้องไปผูกไว้ นะครับ เดินขุนอีกครับ AI ผู้เล่น POK โยกม้าไปครับ มีแต้มแน่นอนครับ AI ทิ่มไล่เม็ดไป เม็ดถอยนะครับ ตอนนี้สังเกตได้ว่าฝั่ง AI เนี่ยก็จะ มีช่องเนาะมีเบี้ยสูงค่อนข้างจะหลากหลายนิดนึง แต่ก็ยังเดินได้กันทั้งสองฝ่ายอยู่นะครับผม AI ก็ ขยับเรือแต้มนี้ครับผมม้ามาครับผู้เล่น POK มาแล้วครับฝั่งนี้นะครับกินแล้วครับจังหวะนี้เบี้ยลอยอยู่ AI ตัดสินใจ กินเข้าไปนะครับผู้เล่น POK ปักโคนมา หงายอีกครับ จังหวะนี้เนี่ยถือเรียกได้ว่า AI เป็นฝ่ายได้ทำแล้วนะครับเนี่ย นะครับได้เปิดเกมได้บุกได้หงายได้เรียกว่าได้ทำเลยล่ะครับ ผู้เล่น PK ก็ จับแรกเข้ามาครับแต้มนี้ครับกินเข้าไป นะครับกินเข้าไปไล่ม้าอีก นะครับ ถอยม้าไหมไม่ถอยครับเดินม้าบุกขึ้นไปใหญ่เลยครับทีนี้ จังหวะบทจะได้บุกก็ได้บุกรัวๆเลยนะครับ ฝั่งผู้เล่น PK ก็ยังมีแต้มครับนี่ครับไล่ม้าม้าไปไหนเนี่ยฮะ ม้าต้องถอยครับผม ฝั่งนู้นจะสังเกตนะครับเกมนี้อยู่ไปอยู่ปีกซ้ายกันหมดเลยนะครับปีกซ้ายของฝั่ง AI นะอยู่ฝั่งนู้นก็ซะเยอะเลยทั้งม้าทั้งเรือทั้งอะไรนะครับ ขุนมาช่วยหน่อยเผื่อเอาเรือตัวนี้ไปช่วยกดดัน นะครับ AI โยกไปทำไมอ๋อไปลุมกินเม็ดนะครับผมเม็ดของผู้เล่น PK โดนจับอยู่ นะครับจังหวะนี้ก็เบี้ยหงายขาดนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงเบี้ยหงายขาดก็กินเข้าไปครับผู้เล่น PK ถึงจะเสียเม็ดก็ไม่เป็นไรนะครับก็เสียไปครับกิน แต่ว่าม้าก็ไปเยอะครับเม็ดตัวนี้อีกครับขาดอีกครับผู้เล่น PK ไหลยาวมาเลยครับ ม้าตัวนี้กวาดไปเลยครับ2เบี้ย2เม็ด2เม็ด ขอไปครับ1เบี้ย1เม็ดนะครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายได้จับเรือด้วยนะครับ AI ไปลุกครับ ลุกจังหวะนี้ต้องดูดีๆนะครับม้า2ตัวอยู่ใกล้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะครอบคลุมตาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมต้องถอยกลับไปเลยครับ แต้มนี้ แล้วเรือลำนี้ด้วยนะครับไอ้ขุนคนลำนี้โดนจับ นะครับบทจะไม่มีอะไรอยู่ๆก็มากันแบบสวนแบบ นะครับ สวนมาแป๊บเดียวครับรู้เรื่องเลยครับจบเกมเลยครับ AI ลุกจนแต้มนี้เข้าไปนะครับ ติดเรือนะครับมาไม่ได้นะครับลักษณะจ่ายแบบลอดคอม้าแบบนี้ เป็นยังไงครับ บทจะไม่มีอะไรก็ไม่มีนะบทจะหลุดบทจะบุกบทจะแบบสวนกลับก็ มากันแบบ ทิ้งตัวทิ้งอะไรกันเลยนะครับเอาตำแหน่งเข้าทำกันอย่างเดียวเลย โอเคครับเกมแรกผ่านไปเป็นยังไงบ้างครับก็ <laughs> อาจจะไปไวนิดนึงเนาะเพราะว่า ผมก็พยายามจะไม่ให้คลิป ล่าช้านะครับและอีกอย่างหนึ่งโทรศัพท์ผมตอนนี้นะผมก็ไม่ได้เช็คเลยนะครับกดถ่ายวิดีโอเลยเพิ่งจะมาเห็นว่าโทรศัพท์ผมเนี่ย สามารถถ่ายได้ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเองนะครับในสำหรับคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งตัวหมาก ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับมาต่อกันที่เกมที่2นะครับมาเป็นคู่ต่อสู้ อีกคนหนึ่งแล้วนะครับผมมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม AI เดินม้าตัวเดิมเลยครับม้าตัวเก่านะครับผม ผู้เล่น PK เดินขึ้นมาครับ ทีมเบียร์กลางขึ้นไปนะครับเม็ดมา เหมือนเดิมครับฝั่งสีขาวเป็นฝั่ง AI นะครับ แล้วก็ คลิปก่อนหน้านี้ผมเอา AI อยู่ฝั่งดำใช่ป่ะมีเพื่อนๆสมาชิกบอกว่า ขอเป็นแบบมุมมองเดิมดีกว่าขอให้ฝั่ง AI ไม่ว่าจะเล่นขาวหรือดำเนาะ ขอให้ฝั่ง AI อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งเนี้ยข้างหน้ากล้องเนี่ย ก็โอเคครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่นำเสนอเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ มุมมองไม่ชัดมุมมองไม่ดีแสงไม่ถึงหรืออะไรยังไงติชมกันเข้ามาได้เลยนะครับผมน้อมรับ แล้วก็นำไปแก้ไขนะครับผมอ่ะถึงไหนละเดินเม็ดขึ้นมาแล้วใช่ไหม ต่อไปสีขาวเดินต่ออ่ะเม็ดขึ้นไปบ้าง นะครับผม เม็ดมาอีก เฮ้ยเดินขุนอีกแล้วครับเกมนี้เนี่ยครับ2เกม AI เดิน ขุนอีกแล้ว2เกมเลยนะครับผมฝั่งผู้เล่น POK ยังใจเย็นครับเดินเรียบๆเฮ้ยแล้วเดินขุนเหมือนเดิมเลยอะอะไรยังไงเนี่ย AI มี pattern เดิม2เกมแล้วนะครับเนี่ย ปกติไม่ค่อยเห็นเดินขุนเยอะแบบนี้นะ AI เดินบ้างครับ เดินบ้างครับผู้เล่น POK AI ปูเบี้ยคู่ขึ้นไปนะครับม้ามาแล้วครับ ออกทรงม้าโยงขวาไอ้ม้าเทียมหรือว่าจะเป็น ม้าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับปู3ไปก่อนเลยนี่นะครับผมเดินโคนมา ผู้เล่น POK ก็ยัง safe safe อยู่ครับ เม็ดขึ้นไปนะครับแล้วก็มาด้วยม้าเทียม ชัดเจน AI ไปม้าขวา นะครับ แต่ว่าฝั่งเป็นม้าเทียมแต่ว่าเราเป็นเดินเบี้ยคู่ปีกขวาไปนะครับสำหรับผู้เล่น AI ผู้เล่น POK โอ้พูดผิดพูดถูกนะครับผมนี่ โคนเทียมขึ้นไปครับ AI ม้ามาอีกตัวหนึ่ง เห็นขุนอยู่ฝั่งนี้โจมตีฝั่งนี้ใหญ่เลยนะครับผู้เล่น POK ท่านนี้กินเข้าไปเลยครับ AI ตัดก่อนเลยครับได้เปรียบหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> กินกลับมา ชวนแรกกันแต่ต้นกระดานเลยครับผมไม่เอาครับ ผู้เล่น POK จับเม็ดแต้มนี้ไปก่อนนะครับผมขึ้นโคนไปโอเคเรือถึงกันทั้งสองฝั่งละ ปูสามครับ ปูสามขึ้นมาแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นนะครับโจมตีหน้าขุนของ AI หรือเปล่านะครับผมกินฉี่เข้าไป นะครับเบี้ยนอกเบี้ยในไม่สนแล้วครับ AI นะครับผมเอาเม็ดกินกลับแลกกันมานะครับโคนไปเสริม นะครับ ปูสี่เลยครับผมผู้เล่น POK นะครับได้ทีนะครับ ทีมไล่เม็ดแลกเบี้ยกันไปนะครับจังหวะนี้เอาไงดีครับกินครับผม นะครับผู้เล่น POK กินเข้ามา กินอีกนะครับ กินอีกนะครับ แลกกันสนุกสนานครับจังหวะนี้ นะครับเป็นม้าเทียมที่ค่อนข้างที่จะ ลุยนะครับ ลุยครับไม่แบบยืดเยื้อเลยครับผู้เล่น POK ท่านนี้นะครับ ม้ากินมาแต้มนี้ AI แลกเรือไปก่อนฟาบ ผู้เล่น POK ก็ต้องกินกลับไป นี่ผมเดินก่อนที่ผู้เล่นเขาจะเดินกันอีกนะครับเนี่ย <laughs> โอเค จังหวะนี้ AI อ้าวเดินเรือมาแอบหลังขุนตัวเองทำไมครับเนี่ยนะ จะไปจับกินเบี้ยกินม้าเหรอ นะครับมาผูกเบี้ยรอไว้ก่อนแล้วครับผู้เล่น POK นะครับ จับม้าม้าไปไหนไม่กลับครับผู้เล่น POK เดินม้ากินโคนเข้าไปเลย นะครับแล้วก็โคนรับเข้าไป กินแรกไปนะครับ สูสีครับสูสีครับเกมนี้นะครับตัวหมากเท่ากันหมากกระจัดกระจายพอสมควร ต่างกันที่ว่าสักม้าสักโคนนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของ2เบี้ยกับเม็ดนิดหน่อยนะครับผมจังหวะนี้เองครับผู้เล่น POK ตีเข้าไปก่อนครับ หนึ่งทียังไง เรือปิดไหม AI อ้าว AI เอาเรือปิดจริงๆครับไม่เล่นกันแล้วครับหมากบกแล้วครับแลกเรือกันหมดนะครับจังหวะนี้ กินเข้าไป นะครับ เรามาดูนะครับว่าหมากที่ไม่มีเรือแล้วเนี่ย AI จะทำอะไรผู้เล่นผู้ฝั่ง POK ได้หรือไม่นะครับ แล้วฝั่งผู้เล่น POK จะมีแต้มเด็ดจัดการกับ AI ยังไงนะครับเรามาดูกัน แต่ว่าอาศัยว่าม้าเยอะครับโดดม้าไปจับโคนแต้มนี้ ขุนมารออยู่แล้วครับผูกเข้าไปนะครับผม ถอยโคน ถอยโคนแต้มนี้มีจังหวะอะไรหรือเปล่าเรามาดูกัน นะครับมาบ้างครับโคนนะครับตัวนี้อยู่ไกลไม่ได้ใช้งานนะครับผม จังหวะนี้ AI แทงเบี้ยขึ้นไปครับกะแรกนะครับกะเอาตำแหน่งเบี้ยสูงตรงนี้ก่อน โคนผูกครับไม่กิน ม้าโยกไปครับจังหวะนี้โอ้โหม้าโยกไปนี่ ลำบากเลยครับโคนดำนี่นะครับจะถอยหรือจะแทงขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าแทงขึ้นมาเบี้ยขาดอีก นะครับต้องจำเป็นต้องเอาม้าเนี่ยครับไปช่วยผูก เบี้ยตัวนี้ก็เป็นจุดอ่อนนะครับเป็นเป้าด้วยนะครับโคนตัวนี้ถ้าถอยไปก็เบี้ยหายอีก ต้องคอยผูกโคนทั้งขุนทั้งม้า ค่อนข้างลำบากแล้วครับสำหรับผู้เล่น POK นะครับผม เดินได้แต่โคนแล้วก็เบี้ยฝั่งนี้นะครับผม พอม้าไปผูกเสร็จปุ๊บนั่น AI มีโคนเสริมขึ้นไปอีกครับ กลับจะไปลุมกินเบี้ยครับทำไงดีครับ ละลายหมากฝั่งนี้ก่อนครับผู้เล่น POK กินเข้าไปครับ AI AI กินฉีกแบบนี้นะครับเลือกเอาเลยครับจะกินตัวไหน นะครับ กินแบบนี้ไปอีกนะครับโอ้โหเบี้ยตัวนี้เป็นเป้าแล้วครับ AI ไม่กินด้วยนะครับ AI หงายไปก่อนนะครับผม โคนมาเลยครับ ผูกเบี้ยนะครับผม โคนตัวนี้ไปลุมกินอีก เอาแล้วครับ ระหว่าง2โคนกับ2ม้า ยังไงเนี่ยจะไหวไม่ไหวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับโคนมาแล้วครับ อ้าว ทิ้งเลยครับเบี้ยตัวนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าไม่เห็นหรือว่ามีแต้มอะไรยังไงอยู่นะครับผม AI เอาม้ากินลุกเข้าไป นะครับ แย่แล้วนะครับต้องถอยมาติดนะครับติดม้าแต้มนี้ ถอยมาอีกโอ้ AI เดินม้าไปริมกระดานเฉยเลยนะครับผม โคนไปไล่เม็ดครับจับเม็ดด้วยถอยครับ AI เหมือนจะถอยแบบ เขาเรียกว่าอะไรถอยห่างจากพวกเนาะไม่ถอยไปรวมกลุ่ม ขุนมาเลยครับได้จังหวะนี้รวมพวกกัดจะเข็นเบี้ยมาหงายมาอะไร ครับ AI ตีเข้าไปครับหนึ่งลุก ขุนไปทางนู้นครับ เพราะว่าฝั่งผู้เล่น POK เห็นแล้วครับว่าฝั่งนี้น่าจะปลอดภัย ก็เลยดึงขุนกลับไปตำแหน่งเก่านะครับ เบี้ยหงายมา จับเม็ด จับเบี้ยคว่ำนะครับ เบี้ยคว่ำก็เดินขึ้นมาผูกโคนเรียบๆนะครับ เบี้ยหงายมาอีกเบี้ยหงายตัวนี้ ค่อนข้างเลยครับม้ามาจับเลยครับเดินเยอะใช่ไหมเบี้ยเนี่ย ลุกเข้าไปนะครับ AI เบี้ยหงายแทงลุกเข้าไปนะครับ หนีไปทางนู้นครับให้ไกลๆเลยครับ ขุนไปครับ ขุน AI บุกมั่งแล้วครับตอนนี้นะฮะ ม้า มาทำไมครับม้ามาช่วยผูกหรือว่าม้ามากะ มาอะไรอ้าวลุกแต้มนี้ครับโอ้โห ถือว่า เบี้ยหงายตัวนี้มีค่อนข้างมีบทบาทเลยนะครับขุนกินไม่ดีด้วยนะถ้าขุนกินโคนหายใช่ไหมครับ ก็ต้องเดินมาผูก ผู้เล่นฝั่ง POK เดินมาผูกแบบนี้ AI โยกม้ามาครับกลับมาทำไมครับแต้มนี้ มีอะไรหรือเปล่าอ๋อกลับเป็นจับกินโคนอีกแล้วนะครับ เดินแต่ละตานี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเลยครับนี่ ถอยโคนกลับไปครับผู้เล่น POK นะครับ จังหวะที่ถอยไปแบบนี้ได้ทีเลยครับ AI ลุกเข้าไป เกิดอะไรขึ้น ต้องถอยหนีนะครับ จังหวะนี้เราจะเห็นได้ว่าถ้าม้ามาลุกอีกนะครับมาแล้วมาจริงๆด้วย ลุกแบบนี้โคนไปไหนครับนี่ <coughs> โคนโดนจับนะครับผม เสียดายครับ กลับไปตามนี้ครับหลังจากที่โดนลุกแล้วนะครับผม AI ไม่รู้ยังไงนะเห็นแต้มนี้ครับเดินโคนกินเบี้ย นะครับกินเบี้ยแล้วก็ไล่ม้าด้วยนะฮะ จังหวะนี้เองนะครับทางผู้เล่น POK ก็ เรียกได้ว่าแลกม้ากันละกันนะครับถ้ามาแบบนี้แล้วเนี่ยถือว่าแลกม้ากันไปละกัน นะครับโคน AI จะกินม้าโคนฝั่งนี้ที่โดนจับอยู่เนี่ย ก็มากินบ้าง นะครับจะมากินม้าของ AI บ้าง ตาต่อไปเพื่อนๆเดินครับ AI เดินอะไรดีนะครับ น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า จังหวะนี้มีแต้มอยู่นะครับผมนะครับ AI เดินม้านะครับไปลุก เกิดอะไรขึ้นครับลุกแบบนี้นะครับข้างบน นะครับไปไม่ได้สักตาเลยนะครับผม จังหวะนี้โคที่มาเนี่ยก็มาขวางทางเดินขุนด้วย ลุกจนเลยครับแต้มนี้ โอ้โห เป็นรูปจนที่ค่อนข้างสวยงามด้วยนะครับเนี่ย นะครับ โอเค พักกันก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันเกมที่3นะขออนุญาตตั้งหมากแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับมาต่อกันเกมสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าจะทันเวลาหรือเปล่า นะครับผมก็มาเจอกันเลยดีกว่า <coughs> เกมนี้อาจจะไวนิดนึงนะครับผมเหมือนเดิมครับฝั่งสีขาว AI เหมือนเดิมนะทั้งคลิปเลยนะครับสีขาวเป็นฝั่ง AI นะครับผม เกมนี้นะครับไม่เดินม้าแล้วครับ AI เดินเบี้ยนะครับผม ไปไวนิดนึงนะครับ ตรงไหนไม่ทันตรงไหนอยากจะดูแต้มก็แนะนำเพื่อนๆนะครับสต็อป คลิปเอาไว้นะครับแล้วก็ลองดูนะครับผม มีแต้มไหนสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมว่าทำไมแต้มจังหวะนี้ทำไมไม่เดินแบบนี้อะไรอย่างนี้บอกคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ เนี่ย เบียร์ริมมาครับผมเกมนี้นะครับ3เกมที่ผ่านมาที่เห็นอยู่นี่คือผู้เล่นเนี่ย ไม่ซ้ำหน้ากันเลยนะครับผมแล้วก็เรตติ้งค่อนข้างสูงด้วยนะครับ ประมาณ 1,500 ขึ้นนะครับผม มาโยงขวาชัดเจนครับผู้เล่น ทางฝั่ง AI นะครับแล้วก็เหมือนกันเลยครับทั้งคู่เลยครับ มาโยงขวานะครับผมแต่ว่าเป็นแต้มปู3สำหรับ AI นะครับผม เดินเม็ดขึ้นมา ทิ่มสูงเกมนี้เราได้เห็นเบี้ยสูงครับผม นะครับเดินโคนเทียมมาผูกไว้นะฮะ แล้วก็ AI ทิ่มเบี้ยริมขึ้นไปแบบนี้ ยันไว้ด้วย นะครับ ไม่ขึ้นขุนครับแต่เดินขุนนั่น นี่สูตรเลยครับผมจับเม็ดนะฮะ แล้วก็เดินขุนมาผูกแบบนี้แทน คุณเล่น PK ถอยม้ากลับไปนะฮะริมกระดานเดินขุนอีกแล้วโอ้3เกมเนี่ย ขุนเดินเยอะมากเลยนะครับในช่วงต้นเกมของ AI นะครับผม ม้าลงบ่อจับเม็ดครับผมแล้วก็ AI เดินโคนไม่ผูก โอเค ทำลายเบี้ยสูงเลยครับผมทางฝั่งผู้เล่น PK นะครับ กินเข้าไป กินเข้าไป นะครับแก้เบี้ยสูงสวยงามกินแล้วก็กินกลับมา แล้วก็จบด้วย AI ใช้เม็ดไปไล่นะครับผมกับตำแหน่งเก่าโอเค ดูต่อไปไวนิดนึงนะครับผม ระเบิดตรงนี้เลยครับผมเบี้ยนะครับชวนแรกชวนทะเลาะกันไปเลย นะครับ ในเกมจริงก็เดินกันไวด้วยนะครับ เดินกันแบบว่าแทบจะไม่ต้องคิดเลยนะครับในเกมจริงๆเนี่ย พัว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 เลยครับผมแล้วก็กินแรก ครับ กินแรกไป นะครับ <coughs> AI ลุกไหมไม่ลุกครับไปจับกินเบี้ยริม จุดนี้เองครับที่น่าจะทำให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงของเกมหรือเปล่า ครับผู้เล่น PK กินเบี้ยฉีกออกไปเลยครับกิน2ด้วยนะฮะ กินออกไป ไม่กินด้วยครับแต่ว่าจังหวะนี้ไล่เม็ดก่อนนะครับผม กินแบบนี้เลยครับจังหวะนี้ ไม่ถอยเม็ดครับ AI ใช้เรือกินแล้วก็ต้องดึงขุนมาผูก มาแบบนี้นะครับแล้วก็ไปทิ่มไล่อีกได้จังหวะเลยครับทาง AI นะครับ จับโคนนะครับผม ลุกเข้าไปนะครับ AI ลุกถอยมา กินครับ AI กินเข้าไปแบบนี้เลยนะครับผมก็กินด้วยโคนกินกลับ เอาโคนไปรับครับไปไล่ม้านะครับผม ม้าถอย ไปหงายครับ AI หงาย ผมจะเร่ง speed นิดนึงนะครับผู้เล่นโอเคถอยม้ากลับไปครับไล่เรือด้วยนะครับตำแหน่งยังค่อนข้างอันตรายอยู่นะครับอาจจะโดนดัดหลังนะครับตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าจะจริงหรือไม่จริงนะครับ ตำแหน่งค่อนข้างคับแคบเลยนะครับ ฝั่งผู้เล่น PK เดินเรือออกมาครับกะเอาเรือมาเล่นบ้างนะครับผม ม้าครับผม ม้าไปแล้วไปทำไมเนี่ย นะครับจับเลยครับผู้เล่น PK จับม้าจับโคนแต้มนี้ AI ตีลุกเข้าไปอันตรายมากนะครับแบบนี้นะครับ เหลือตาแคบนะครับสองตานี้ให้หลบนะครับหลบครับ หลบเสร็จครับขุนโคนครับขึ้นไปแบบนี้นะครับ สองตัวเลยครับ เดินเรือมา ลุกอีกแล้วครับผมนะครับ AI ลุกแล้วกลับมาครับไม่ไปไหนครับอยู่ตรงกลางอยู่เลย โอเคถอยเบี้ยมาครับผมAI ถอยมานะครับไล่ม้าแต้มนี้ ม้าต้องหนีไปไล่เรือด้วยนะครับจังหวะนี้ ม้าลุกอีกครับลุกไปลุกมาครับจังหวะนี้ครับ ขุนครับอยู่ได้แถวๆนี้นะครับ เรือจับม้าขออภัยครับ <laughs> เดินเร็วนิดนึงนะครับผมมันจะไม่ทัน โอเค ผูกครับผูกไว้แล้วก็ ลุกอีกแล้วครับโอ้โหม้าตัวนี้อะไรยังไงเนี่ยครับลุกนะครับมาจับกินม้าเลยครับ ถอยม้ามาครับจับกินโคน เรือลุกเข้าไปนะครับผมเดินขุนนะฮะ จับกินโคนแบบนี้นะครับผมกินเลยครับผมมีแต้มเปิดลงเปิดลุกด้วยนะครับถ้ากินกลับ นะครับต้องเดินขุนหนีก่อนครับตากดอยู่ไม่ได้ครับถอยม้ากลับมาครับมีแต้มดัดหลัง นะครับแต้มดัดหลังรออยู่โคนแรกไปเลยครับนี่ นะครับ AI เดินแฟบเข้าไปครับลุกแล้วไปไหนครับนี่ขุน ต้องมาแบบนี้ครับและจบด้วย โอ้โหบทจะจบก็จบกันแบบนี้เลย นะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยครับผมสปีดคลิปนิดนึงนะครับผมจะหมดเวลาในคลิปวิดีโอผมละ ก็เร็วนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแต้มอะไรที่น่าสนใจก็ลองปรับไปใช้ดูนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับอย่าเจ็บอย่าจนพ้นภัยจากโรคโควิดต่างๆแล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเราพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ